ตรงๆ มาด้านท้ายรถได้เลย
แผ่นฟลายวีลสึกลึกลงไปประมาณ 2 มิล ทำให้เกิดแผ่นคลัตช์หลวม ไม่สามารถที่จะกดแผ่นคลัตช์ให้อยู่และรถมีแรงขับเคลื่อนไปได้ เพราะว่าถูกใช้งานหนัก แล้วก็ใช้งานมานานแล้ว รถบรรทุกหนัก ถ้าไม่เปลี่ยน อาการเดิมก็จะไม่หาย มันจะไม่หาย ใช้ได้ไม่กี่วันก็เสีย ใช้ได้ไม่กี่วันมันก็หมด ใช้ไปหมดไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าไม่ซื้อใหม่ ทีนี้ก็แผ่นจานกด ตรงนี้ก็มีรอยเป็นคลื่นอยู่ แสดงว่ามันไม่เรียบ อันนี้ก็สึกลงไปเหมือนกัน ทำให้กดแผ่นคลัตช์ได้ไม่เต็มที่ เวลารถหนัก เวลารถขนของหนัก แล้วก็คลัตช์ถูกเลียบ่อยๆ ก็จะทำให้สึก ทั้งๆ ที่แผ่นคลัตช์ก็ยังไม่ควรที่จะเปลี่ยน แต่มันก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันกดไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นชุด นี่นะ